เดี๋ยวนี้ผ้าไหมเนี่ยทำจากโรงงานไม่ได้เหรอ
ไม่น่าได้
ยังได้แต่ไอ้ต้องธรรมชาติเท่านั้นเนาะ
มันจะไหมเทียมค่ะถ้าไหมเทียมคงได้
ใช่
ไม่เทียมด้วยเหรอ
ไหมเทียมก็มี
เป็นยังไงไม่เทียมอ่ะ
ไหมเทียมมีด้วย
เอาพลาสติกมาทำแทนนะ
มันก็จะมันมันเหมือนไหมแท้ค่ะ
มันลื่นๆมา
จากใยสังเคราะห์
ต้องนี่ผ้า ผ้าจากเส้นผม
โอ้เร็วที่สุด
อ่า พระกำพล <laughs>
ผ้าจากทองคำก็มีค่ะ
ผ้าเขาเรียกกำพล
พระกำพล
ผ้ากำพล
ผ้ากำพลผ้าเรียกเอาเส้นผมมาทอเป็นผ้า วง
คุณสมบัติไง
เร็วที่สุด
คุณสมบัติ
นะเวลาหน้าหนาวก็หนาวจัดเวลาร้อนก็ร้อนจัดนะใช้ไม่ได้ซักก็ซักยาก
ไม่ใส่ดีกว่า <laughs> ไม่ไม่ใส่ยิ่งยิ่งใส่แล้วเย็นกว่าเดิมอีก
เอ
มันเสื้อทองคำไงมันเอาทองคำไปใส่ใส่ใส่เสื้อเสื้อทองคำ
เออเสื้อ
โอ้โหไอ้นี่ก็
มันมันจะอุ่นเหรอช่วงคำนี่
ไม่กี่วันนี้ไม่ใช่เสื้อมันทำเป็นทองเป็นหัวพญานาค หัวพญานาคเส้น หนักเป็นกิโลอ่ะ
<laughs>
ทองคำหนักเป็นกิโลเส้นอกบึ๊บเลย
ไม่หนักคอนะฮะ
โอ้โหเดินไปที่ไหนก็ฟันคอเอาเท่านั้นเองไอ้โจร
โอเค
ตอนนี้
เส้นหนึ่งเป็นกิโล
เหมือนเพชรซาอุนะครับถูกขโมย
สิบกิโล
คนเราก็ทำอุตริทำไป คนไหนที่มันมีสตังค์มันก็ พูดถึงซาอุแล้วมาโอ้โหซาอุนี่มันรวยจริงๆนะ เมืองไทยเทียบไปได้กี่ฝุ่นซาอุ
อืม
มันรวยรวยมานาน หลายร้อยหลายเป็นพันปี คนไทยนี่ก็ตอกกระแตกกันไปโอ้เจ้าพระคุณเอ้ย เจอเลยกลายเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนเป็นคนรับใช้นะเมืองไทย เป็นคนที่ สุภาพเป็นคนที่ไม่หยิ่งพยองไม่ข่มไม่เบ่ง ไม่ ไปเอ็นอะไรร้าวรานลุกรานอะไรกับใคร ยังเป็นคนที่มีแต่ประโยชน์คุณค่าต่อผู้อื่น ต่อมนุษย์อื่น ซึ่งเป็นคุณสมบัติประเสริฐที่สุดยอดเลยหมดตัวหมดตนจริงๆถ้าไม่งั้นมันมีตัวตนเป็นอัตตาจริงๆเลย สุดยอด อันนี้นะมันซ้อนลึกอยู่ที่อาตมายังขยายไม่ออก กระจายไม่ออกแม้ที่สุดเราจะมาไปทางเศรษฐกิจก็ดี ไปทางการเมืองหรือรัฐศาสตร์ก็ดี เป็นทางสังคมก็ดี มันเป็นเรื่องของมนุษยชาติที่มาสู่จุดสูงสุดจริงๆเลย ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เนี่ย ไอ้อย่างที่เป็นเนี่ยอย่างที่เป็นยิ่งใหญ่อะไรพระพุทธเจ้าก็เป็นมาหมด ไม่รู้กี่ชาติกี่ชาติแต่ก็ผ่านเป็นจักรพรรดิเป็นจอมจักรพรรดิอย่างโน้นอย่างนี้เป็นมาหมด จะรบปราอำมหิตจะเป็น คนโหดร้ายเป็นคนที่ เบ่งอำนาจเป็นคนที่ยิ่งใหญ่แบบโลกโลกที่เขา วิ่งจะเป็นกันอ่ะก็ ในโลกวัฏสงสารนี้เป็นล้านล้านปี ก็ไม่รู้กี่ล้านปีท่านก็เป็นมาหมดเกิดแล้วเกิดอีกเกิดแล้วเกิดอีกเกิดแล้วเกิดอีกเป็นไปอย่างที่เขาจะต้องเป็นกันได้ยิ่งใหญ่ ในมุมนั้นมุมนี้มุมนี้มุมนั้นก็ไปเป็นมาหมด จนสุดท้าย ชาติสุดท้าย ที่จะปรินิพพานเป็นปริโยสารก็มาเป็นพระพุทธเจ้า นี่คือสุดยอดของคน
พ่อครูคะนั่นหมายความว่าถ้าจะดูตัวอย่างที่เลิศยอดที่สุดก็คือ
พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้านะคะ
ในความเป็นคน
ทุกทุกทุกด้าน
พอมีที่สุด ที่สุดตรงที่ว่าต้องยอมรับตรงที่ว่า สุดจริงๆสุดแล้วเลิกเลย
<laughs>
แต่เทวนิยมมันเลิกไม่เป็นนี่เลิกไม่ได้ ปรินิพพานเป็นปริโยสารไม่ได้ แยกธาตุจิตนิยาม ให้หมดอัตตาตัวตนให้หมดอัตภาพเลย ให้สิ้นสลายไปเลยไม่ได้เขาไม่มีเขาเอาวิชา ไม่มีทางรู้ รู้แต่เพียงแค่รู้กรรมวิบาก รู้กรรมรู้วิบากเกิดชาตินี้มีวิบากวันนี้ มันเป็นไปวิบากมันก็จะต้องเป็นนิยายล้านเรื่องล้าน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 เรื่องเนี่ยนิยาย เขาก็ไม่รู้ แต่พระเจ้าท่าน เล่าไว้ที่จริงเขาเก็บไว้ห้าร้อยชาดกมันมีต้องไม่รู้ห้าล้านต่างหากห้าร้อยล้านต่างหาก
โอ้
อืม
ไม่ใช่ห้าสิบไม่ใช่ห้าร้อยชาดก
เต็ก
มากมายกายกอง เพราะว่าชีวิตคนไม่ได้หมายความว่ามันจะเกิดเป็นคนตอนอย่างที่ว่าเราห้าร้อยชาดกมันเกิดเป็นสัตว์ต่างๆที่เยอะแยะมาก
อืม
โอ้
ก็วนเวียนนะฮะ
อืม จะต้องมามีวิบากเนื่องเกี่ยวกัน รักชัง ทั้งรักทั้งชังและขมขื่น
ทั้งหวานและขมขื่นเพลงอะไรครับสิบหกปีแห่งความหลัง
<laughs> สุรพล
ครบทุกรสนะ
อืม
อันนี้สิบหกล้านปีแห่งความหลัง
อืม ไม่ใช่สิบหกล้าน
<laughs> มากกว่าอีกแล้ว
อ่า
จำบ่ได้นะฮะ
อ่ามันจำไม่ได้หรอก
เพราะท่านเคยบอกจำได้พิลึก
แต่ว่า เครื่องรองรับความจำรับไม่หวั่นไหว
หน่วยความจ
memory
สัญญา
ำใช้ฮาร์ดดิสก์เท่าไหร่ดีเนาะ
เต็ม
ฮาร์ดดิสก์ไม่รู้กี่
กี่เทราไบต์
ไม่รู้กี่ล้านล้านกิก ไม่รู้กี่กิก กิกหนึ่งมันกี่ล้านกิกอะไรอ่ะไม่รู้เขาเรียกอะไรมันไม่รู้เรื่องก็ แต่ละใบ
อืม ล้านล้านเทราไบต์
เป็นความมหัศจรรย์
แต่เปลวนี่ก็ยังงงแงมงงแงมนี่เป็นกรรมจากนักการเมืองบางคนก่อแต่ประเทศและไทยคนกลับต้องเป็นผู้รับผลของกรรมเนาะ
<laughs>
งอมแงมงอมแงมนี่เด็กประถมและชั้นดีชั้นอนุบาล เป็นผู้รับผลของกรรม ที่ไม่ได้ก่อนั้นเต็มเต็มเนาะ
ส่วนมากเขาเอาคำว่ากรรมไปใช้ทางที่มันไม่ดี
เออ
อืม
กรรมชั่ว
ใช่
กรรมชั่ว
ส่วนมาก
กรรมชั่วไม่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 
กรรมดีไม่ค่อยพูดถึง
ยังไม่เข้าใจความเป็นจริงของกรรม
ครับรับกรรมนะ
น่ารับกรรมมาถือว่ากรรมมันเป็นตัวบาปเลย
ถือไม่ดี
เขาต้อง
ถือกรรมทุกกรรมเป็นบาป
บาป
เขาคู่กันรับเวรรับกรรมอะไรเงี้ย
อืม
<laughs> วิบากก็เหมือนเชิงไม่ดีเหมือนกันฮะรับวิบาก
อืม
อ่าวิบากกันเหมือนกัน
จริงๆมันเป็นคำกลางนะฮะ
ไม่ดี
รับใช้นี่เป็นคำดีนะฮะเพราะท่านมาใช้
เออดีที่รับใช้
แต่เขาก็จะใช้ไม่ดีอ่ะ
อืม
คนรับเป็นหมารับใช้อะไรเงี้ยสุนัขรับใช้เขาจะ
<laughs>
อืม
ใช้แบบภาษาเชิงเสียไป
เออ รับใช้กับรับจ้างเนี่ยก็ได้แยกให้ฟังอย่าไปรับจ้างรับใช้เนี่ยสุดยอด
แม้แต่คำว่าคนจน
เออคนจนนี่ก็เหมือนกัน กลายเป็นคำเสียไปเลยอ่ะ
เออ
เราก็พยายามที่จะทำให้ ฟื้นขึ้นมาสู่สิ่งที่ประเสริฐ
ขออนุญาตค่ะคำว่าสุนัข
ฮะ
คำว่าสุนัขรับใช้หมายถึงว่า จิตเจตนาแบบเหมือนช่วยแล้วมันมีหวังผลแต่ว่าถ้าเกิดรับใช้จริงๆอ่ะมันก็คนละ feel กับสุนัขรับใช้อะค่ะ
อ่า
สุนัขรับใช้คือมัน
ใช่ สุนัขรับใช้มันก็อย่างหนึ่ง
อืม
การรับใช้ด้วยความประเสริฐเนี่ยมันอีกอย่าง
เรา ผู้นำคือผู้รับใช้
อืม
ไม่ใช่เรียกผู้นำเป็นผู้รับใช้ผรชเขาเรียกงี้ เรียกบางคนบอกไอ้ผรช
แต่
อ๋อผู้รับใช้
สสเขาหาเสียงว่าเขาจะเข้าไปรับใช้ประชาชน
อ่า
<laughs>
ไปรับประทานหรือเปล่า <laughs> จริงๆ
อืม
ตอนนี้เพื่อไทยก็กระรีกระดา
โถ่เอ้ยชนะเลือกตั้งซ่อมแค่นั้นเนี่ยมันดีดา
นี่เขาตันพระอนุมานเลยว่าเลือกตั้งต่อไปเนี่ยเพื่อไทยรวมกับก้าวไกลแน่นอนนี่เขาอนุมานไปเลยฮะ
อ่า <laughs> นู่นน่ะทับนิวเขามา อ่า อะไรนะตรวจสอบ เพราะ เมื่อวานปาเปลก็เขียน เพราะว่าเลือกตั้งซ่อมเพิ่งได้ครั้งนี้ครั้งเดียว
เออใช่
ก็นั่นแหละไม่เคยได้ไงคนเรามันไม่เคยได้ได้มันก็
ที่ผ่านมา <laughs> ที่ผ่านมาก็แพ้ตลอด
ตื่นเต้นดีใจ
<laughs> ครั้งเดียวคุยจังเลย
นี่โยมจันโยมจันมาละ <laughs> ขยันมา
อะไรเนาะ
ที่ที่ทางพม่าเขาไม่มีเลือกตั้งนะมีปะมีนะมีเนาะ
ไม่มีแล้วตอนนี้
มันยังยังไม่ได้เลือกตั้งพม่ามันยังทหาร
องซาน ตอนนี้องซานถูกจับไปแล้ว
นี่ก็สอบสอบสวน
มันยัง นี่มันยังจะจับ
ย่า
องซานว่าโกงเลือกตั้งอยู่
องซานเข้าคุกอยู่
อืม
ถ้าจะไม่ได้ออกมั้งสงสัย
อยู่นั่นแหละมันก็คงไม่ได้ออกแล้วตอนนี้
คิดว่าไม่น่าจะได้ออกแล้วนะครับ
อ่ามันก็หกสิบเจ็ดสิบก็ไปแล้วอายุก็
ครับ แต่ตอนนี้ก็มีปัญหานิดหน่อยอะครับเห็นว่ามีคนจะมาขุดทอง แถวแถวใกล้ๆในในอำเภอเนี้ยครับ แถวหมู่บ้านผมข้างบนดอยนะครับก็มีการประท้วงกันอยู่นะครับ
อ๋อ อ๋อ ต่างประเทศเหรอที่มาขุด
มันยังเป็นประเทศทหาร เบ่งอยู่อย่างนั้นน่ะ ประเทศ พม่า
อืม
ประเทศไทยก็ทหารนะฮะตอนนี้ไม่เป็นทหารละ
ไม่ไม่แล้วทหารก็ทหาร
ทหารกลายเป็นนักการเมืองละ
ทหารก็ทหารทหารกลายเป็นคนที่จะช่วยประชาชนอะไรไปอีก กลายเป็นจิตอาสากลายเป็นอะไรไปทหารก็ คือแล้วเราก็ไปไปหาเรื่องที่จะรบราฆ่าฟันกับชาติไหน ไม่เหมือนทางตะวันตกหรือทางยุโรปเขายัง ห้ำหั่นกันอยู่ยังอะไรอะไรกันอยู่ยังโอ้ ยังล่อกันไป เดี๋ยวนี้ก็อะไรประเทศอะไรกับประเทศอะไรอ่ะ
ยูเครน
ฮะ
ตอนนี้นะที่รบกันอยู่เนี่ย
อ่า อ่าก็ยังซัดกันตุงตังตุงตัง
ไม่มีมันมีแต่กบฏกบฏตอนนี้
มี
หืม
ระหว่างประเทศนี่
มันยังไม่เป็นไปอย่างมากมาย
ก็มี
มันก็เป็นแต่พี่ใหญ่กับไอ้ลูกน้องมันตีกันเด็กน้อยมันตีกันมันก็ทำทำเป็น
เลบานอน
ผู้ใหญ่ก็ทำเป็นเฮ้ยขู่กันไปขู่กันมานะมันยังไม่ถึงขั้นผู้ใหญ่มาตีกัน
นี่
เด็กๆมันตีกันนะ
มีญาติธรรมบอกว่ากักตุนอาหารละซื้อทองอะไรเงี้ยเก็บไว้บอกกำลังจะเกิดสงครามไอ้อะไรนะ
ประเทศเล็ก
อืม
อันเนี้ยที่ทางรัสเซียกับเนี่ย
อ๋อ
โอ้โห
ยัง
รัสเซีย
คิดไกล
เลยยังไม่
ยูเครน
จังเลย
ได้ข่าวเราเราไม่ได้ไกลจากรัสเซียเท่าไหร่เราไม่ได้ข่าวเลยทำไมใครไม่ได้ข่าวแล้ว
อืม ไม่โยมคิดไกลจังเลยผม
โอ้ยแล้วแชร์กันว่อนว่ายิงกันแล้ว
เออ เหนื่อย
<laughs> เออ
จะเป็นไปได้สงครามโลก
แต่ว่าภาพนะไม่รู้เมื่อไหร่ ที่เอามาใช้แชร์กัน เอาจริงๆข่าวจริงๆคือเขาก็เจรจากันแล้วก็ไม่มีอะไร
โอ้ เปลวนี่เขารู้ลึกรู้มากเหลือเกินนะตระกูลแต้เป็นตระกูลใหญ่อันดับสิบสองของจีนนั่นแน่
ฮะ
แต่
คุณแป้
รู้ว่าตระกูล อ่า ตระกูลแท้แต่แแต่
แต่แต่
แต่แต่
ตระกูลแต่ฮะ
แต่
เลขที่ออกตรวจเลือด ตรวจเลือดเบาหวาน
เก้าสิบสอง
อ่า
เอาเอา
เอา
ของใครอ่ะอาตมาก็บอกไปแล้วไง
เอา
เก้าสิบสองไง
เลขออก
คนละคนครับอันนี้นี่เขาเขา
อ่า
อ๋อตามไม่ทันเมื่อกี้นี้
เหรอ เอา
อีกคน
เขาจะมาเก้าสองไม่ถึงร้อยปีไอ้ตรงนี้โอ้โห
นานแล้วไม่ไม่ถึงใกล้
อืม
ไม่ถึงร้อย
อืม